ครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลวันนี้ก็เพิ่งออนทัวร์เสร็จนะครับแม่ๆช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ก็มีผลไม้นะครับหวานๆจากนะครับ
โมมากิน
จากป้าจันนะครับให้นะครับค่ากับข้าว แล้วก็นะครับให้เครื่องดื่มนะครับทีมงานให้ขนมเครื่องดื่มนะครับ
มันเลยบอก
ทั้งหมดเลย
โมเอา
แล้วก็ผลไม้หวานๆวันนี้มีแตงไทยเดี๋ยวจะให้คนสวยทาน
อันนี้เอาไปโมโม
ทานก่อนนะครับ ก่อนพักเลยนะครับนี่แม่แม่เติมความหวานนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับป้าจันที่ให้คนสวยนะครับ ได้ทานผลไม้หวานเอาได้ค่ายสวยก่อนเร็วเสียงสวยๆก่อนเร็วขอบคุณป้าจันสวยๆเร็วเอาเสียงสวยๆก่อนเสียงสวยๆเร็ว
อย่าจากก่อน
โอ้ <laughs> เสียงแอบแอบแอบโอ้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณป้าจันมากๆเลย ที่เมตตานะครับ
บอลเอาของลง
ให้คะแนนมาให้ขนม
บอลเอาของลง
นะโมเบลนะครับ ให้ผลไม้โมเบลแล้วก็ ให้ขนมทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณป้าจันมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันหวยออกด้วยนะครับ ก็ขอให้ป้าจันนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ให้แม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ
ทางโรงเรียนแหมทาง
ถูกหวยถูกเลขกันด้วยเด้อนะครับแม่ๆวันนี้นะครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ นี่แม่ๆได้กินแตงไทย
ที่ตรงมาเลี้ยวขวา
อร่อยอร่อยนะครับจาก ป้าจันนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆที่รักแล้วก็เอ็นดูนะครับ
มันจะมีป้ายวัดแต่ว่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายบอล
โมเบลมาตลอดนะคร
มันัจะมีป้ายวัดป่าแต่ว่าเลี้ยวซ้ายบ่ได้ไปวัดป่าเด้
บป้าจันแล้วก็ป้าเอนะครับ แซ่บๆนะครับโอ้ยตอนนี้เหลืออีกสี่ลูกนะครับแม่ๆสี่ลูก แตงไทยสวยๆเลย คนสวยทานอืมเอ้ยทานก่อนพัก น้ำไหลบ่ <laughs> จะไปอาบอีกบ่ดิโม
ไม่ต้องอาบดอกหนูอาบกลับไป
แซ่บๆเลยคนสวย
สิไปอาบอีกบ่มึง
โมเบลพร้อมนะครับ พร้อม พร้อมพักแล้วนะครับ นี่แม่แม่เพิ่งถึงที่พักก็จัดนะครับ ให้โมเบลคนสวยได้ทานเลยแซ่บๆนะครับแซ่บๆก่อนไปพักผ่อนนะครับ เติมของหวานนะครับ อย่างอร่อยอร่อยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับโอ้ย
ไปอาบน้ำปะ
แซ่บหลายแซ่บหลายโมเบลอ่าลูกสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับโมเบลแล้วก็ทีมงานโมเบลนะครับสำหรับคลิปนี้อะไรนี้ก็
อาบน้ำ
จะนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีค่ะและขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอิ่มหวานๆ